ฟังแล้วนะผมอธิบายก็ฟังแล้วว่า เจ้าที่กำลังปฏิบัติหน้าที่จุดตรวจยาเสพติด
เอานำตัว
เสร็จแล้ว
ไปส่งโรงพยาบาลเด็กน้อย
ให้เขาส่งตรวจปัสสาวะเข้ามาดูปัสสาวะครั้งแรก
ก็หนูให้ความร่วมมือพี่ไปแล้ว
ไม่ใช่ของแท้ ไม่ใช่ของแท้ปัสสาวะ
หนูให้ความร่วมมือพี่ไปแล้ว
เข้าใจเข้าใจครับเข้าใจ
ไม่ใช่ของแท้เสร็จแล้ว
เนี่ยหนูจะทันไหมเนี่ย
ให้ตรวจ อีกรอบหนึ่งให้เยี่ยวใหม่ ไม่ยอมเยี่ยว
ไม่ยอม
ไม่ยอมเยี่ยว
ไม่ใช่ไม่ยอมหนูถามว่า
เสร็จแล้วผมจะถือว่าการกระทำ ไม่ให้ความร่วมมือกับ
หนูไม่โอเคหนูให้ความร่วมมือ
เจ้าพนักงานนะเมื่อกี้ขอดูบัตรผมก็โชว์บัตรแล้วโอเค
หนูให้ความร่วมมือ โชว์บัตรปปสนะพี่รถส่วนบุคคลเขาระบุว่าอะไรใครตรวจได้บ้าง
คุณเข้าใจข้อกฎหมายไหมครับในทางสาธารณะ
เข้าใจค่ะข้อกฎหมายหนูเข้าใจดีมากเลยค่ะพี่
เอาละ
โอเคงั้นผมไม่อธิบายจบ
มานมเทศทางสีเหลืองครับ
ไม่เป็นไร
เนี่ยหนูต้องมานั่งรอมันเสียเวลามากเลยพี่รู้ไหม
ทีนี้เนี่ยผมต้องการแค่ว่าให้พี่ผู้ชายเนี่ย
พี่ก็ส่งผลไปค่ะ
ฉี่มาอีกรอบ
คือ
เขา
มัน
อันนี้
เยี่ยวให้คุณแล้ว
ไม่ใช่พี่
ผม
คือเข้าใจไหมว่าตอนนี้มีเหตุสงสัยว่าปัสสาวะของคุณอ่ะมันไม่ใช่ของจริงนะครับ
มันคืออะไรมันไม่ใช่ของจริงหนูไม่เข้าใจเนี่ย
ทีนี้ เราต้องการให้คุณอ่ะพิสูจน์ตัวอีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ
พี่
เราไม่ได้เยี่ยวบ่อย
เนี่ยการที่ไม่มีบัตรตรวจหนูให้ตรวจก็นี่แล้วนะ
นี่จริงๆนี่ผม คือ บัตรตรวจบัตรไหนล่ะครับ
ปปสมันตรวจเยี่ยวได้เหรอพี่
เจ้าพนักงานปปสมีสิทธิ์ตรวจปัสสาวะหมดทุกคนเลยครับผม
ไม่ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่าเลยให้เขาพูดไปเถอะ
คือไม่ทราบว่า
ไม่มันเสียเวลาเนี่ย
คุณจะดูมาตราที่เขาให้อยู่ไหมล่ะที่บัตรเขายังเขียนอยู่เลย
เอามาดูมาตราอะไรพี่เอามาดูดิ
ไม่ต้อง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 
มาตรา กฎจราจรมาตราที่อะไหรเอามาให้หนูดูดิ
มันไม่เกี่ยวกับจราจร
เกี่ยวสิเนี่ยหนูเดินทาง
ใจเย็นๆดิเฮ้ย
มันมีกี่พรบคุณรู้ไหม
เอาไม่หนูดูไงหนูเดินทางเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับจราจรได้ไง
จบ
มันไม่เกี่ยวกับจราจรหรอหนูไม่ได้เดินทางโดยเครื่องบินนี่
คือคุณเข้าใจผิดแล้วหรือเปล่าเนี่ย
เข้าใจอะไรผิดหนู
เดี๋ยวผมจะบันทึก
ว่าอำนาจของหน้าที่ตำรวจมีอะไรบ้างคุณเข้าใจไหม
จราจรไหมเนี่ยจราจรไหมเนี่ยพี่หนูถามดิ
พี่คืออย่างนี้นะผม
มาเดี๋ยวมา
หนูเดินทางโดยเครื่องบินเหรอ
ให้ความร่วมมือไปแล้วนะ
พี่มาเนี่ย
คือผมไม่
ความร่วมมือให้
ได้บ่อย
มาคุย
ไปแล้วตรวจไปแล้วเนี่ย
ขนาดนั้นคือผมให้ความร่วมมือไปแล้วอะ
เราคุยกันดีๆเราคุยกันแบบผมไม่ได้หาเรื่องผมไม่ได้อยากทะเลาะกับประชาชนเลย
แล้ว
พี่หนูเนี่ยเป็นประชาชน
ครับ
พี่เนี่ยเป็นตำรวจ
ใช่ครับ
ยศอะไรเนี่ยยศสูงด้วย เนี่ยหนูต้องมาเสียเวลามากเลยนะพี่
นู่น หัวหน้าด่านก็อยู่คือทุกคนอยู่หมดแล้วเนี่ยคือตอนนี้ผมต้องการแค่ความร่วมมือจากคุณแค่นั้นเอง
เยี่ยวเขาให้พี่ไป
คือมีตรงไหน
ก็ลองอีกครั้งหนึ่ง
แล้ว
มีตรงไหนที่เราไม่ให้ความร่วมมือ
สักนิดนึงก็ได้
มีอันไหนที่หนูไม่ความร่วมมือเนี่ย
พี่
คือเหตุ
ลองบอกมา
หนูถามว่ารถส่วนบุคคลใครตรวจได้บ้าง
นะเราสงสัยว่าปัสสาวะของคุณอ่ะมันไม่ใช่ของจริง
รถส่วนบุคคลใครตรวจได้บ้างหนูถามอ่ะ
โอ้
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องพูดแล้ว
เนี่ยหนูต้องมาเสียเวลานานเนี่ย
เนี่ยถ้าปัสสาวะไปแล้วก็
หนูก็บอกว่าให้ส่งผลไปตามทีหลัง
ไม่ต้องเสียเวลาเลย
คือผมไม่
ส่งผลไปตามทีหลังได้ไหมอ่ะ พี่จะมากักเขาไว้ทำไมเนี่ย
ไม่ได้กัก แต่ผมต้องการให้ได้ผลปัสสาวะของเขา
เขาก็เยี่ยวให้พี่ไปแล้วรอบนึงนะ
โอเค เราให้ความร่วมมือไปแล้ว
นะที่ทางความร่วมมือไปแล้วก็อีกรอบหนึ่ง
หนูไม่โอเคหนูถามพี่ว่ารถส่วน
แค่ตัดความสงสัยไป
งั้นผมไม่
บุคคลใครตรวจได้บ้าง
เพราะว่าเราสงสัยว่าปัสสาวะไม่ใช่ของจริง
มาตราอะไรพี่เอามาเปิดให้หนูดูเลย
ผมเยี่ยวให้พี่ก็ได้แต่ผมไม่ได้เต็มใจให้พี่นะ
ครับไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณไม่เต็มใจคุณก็เยี่ยมเลยไม่เป็นไร
คือทีนี้พี่เต็มใจไม่เต็มใจอะไรแต่เราพิสูจน์ตัวไงพี่
ผมพิสูจน์ไปแล้วพี่กำลัง
ไม่แต่ตอนนี้อีกรอบนึง
โอเคงั้นผม
ไม่ต้องเต็มใจก็ได้ไป คุณเยี่ยวเลยเยี่ยวแสดงให้เห็นเลย
ผมให้ความร่วมมือนะ
เยี่ยวตรงนี้เลย
ครับ
ไม
เอาที่ส่บายใจเลย
พอแล้ว
ถ้าไม่เยี่ยวก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมให้เวลาอีกครึ่งชั่วโมงถ้าคุณยังไม่เยี่ยวผมจะถือว่าคุณไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าพนักงาน
หนูให้ความ
ผมให้ความร่วมมือพี่ไปแล้วนะครับ
บันทึกจับข้อหานั้นไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
หนูให้ตรวจไปแล้ว ให้ตรวจไปแล้ว
ไม่เป็นไรผมอธิบายคุณทุกอย่างแล้วคุณไม่ปฏิบัติตามไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะบันทึกจับตรงนั้นแล้วคุณไปปฏิเสธเอาไม่เป็นไร
อ้าวทำไม พี่ไม่ส่งผลหนูบอกว่าให้ส่งผลไปตามทีหลัง
ไม่เป็นไรไม่ใช่ตัวอย่าง
มันส่งไม่ได้ในเมื่อปัสสาวะเนี่ยเราไม่ได้เชื่อว่ามันเป็นของคุณเข้าใจไหมครับเราไม่เชื่อว่าเป็นของจริงทีเนี้ยพี่
ไม่ใช่ตัวอย่างปัสสาวะไม่ใช่ตัวอย่างปัสสาวะของเขาผมบอกคุณแล้ว
ผมขอแค่แบบว่า
ผมบอกคุณแล้วคุณไม่ยอมเข้าใจ
มาพิสูจน์กันเลยนะเนี่ย
เข้าใจพี่หนูถามว่ามาตราอะไร
ไม่ได้อยากจะทะเลาะไม่ได้อะไรกันเลย
ใช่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 
ไม่ใช่มาไว้ไม่ใช่ไม่ไว้ใจไม่ใช่ไม่เชื่อกัน
ถนนหรอหนูโดนแค่ผิดหรอพี่
ไม่เข้าใจ
คือเรารีบจริงๆคือ
เราดู
หนูเข้าใจแต่พี่อะไม่เข้าใจหนู
ผมเยี่ยวไปแล้วมันไม่ได้เยี่ยวบ่อยขนาดนั้นผมต้องรออีกกี่ชั่วโมง
ไม่ ลองอีกนิดเดียวเฮ้ผมขออีกนิดเดียวลองเบ่งดูนิดเดียวเอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมบันทึกจับข้อหาไม่ให้
โอ้โห
ไม่ต้องตรวจเพราะเราให้ผลเยี่ยวไปแล้ว
ความร่วมมือเจ้าพนักงาน
ให้ไปแล้วใช่ไหม
ไม่เยี่ยวก็ไม่เป็นไร
ให้ไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณไม่เยี่ยวไม่เป็นไรผมให้เวลาคุณ30
หนูให้ไปแล้วเนี่ย
นาทีผมบันทึกเทปไว้อยู่ไม่เป็นไรเสร็จแล้วคุณปฏิเสธได้ในชั้นศาลไม่เป็นไรถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ผิดไม่เป็นไรแต่เบื้องต้นผมจับคุณคุณมีสิทธิ์ที่จะโทรหาทนายคุณมีสิทธิ์ที่จะ
พี่มีสิทธิ์ให้เวลาหนูด้วยเหรอ
โทรหาญาติคุณได้นะเดี๋ยวผมจะแจ้งข้อกล่าวหาแต่ตอนนี้ผมให้เวลาคุณอยู่ครึ่งชั่วโมงแค่นั้นเอง คุณไม่เยี่ยวไม่เป็นไร
ทนายผมอยู่นี่แหละ
แล้วก็อย่างอื่นไม่ต้องพูดไม่เถอะ
มา ด่านนี้ด่านอะไรด่านเขาเขียวเหรอ รถส่วนบุคคลเนี่ยหนูถามว่าตรวจทุกคันไหมทำไมไม่เรียกตรวจทุกคันอ่ะ
ผมไม่บอกคุณ
ทำไมไม่เรียกตรวจทุกคัน
ไปดูเฮ้ยใจเย็นไปดู
ผมอธิบายคุณแล้ว
ไม่โมโห
ป้ายตรงไหน
เนี่ย
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
เอาจะพาย
ไม่เป็นไรผมถือว่าคุณเจตนามาก่อกวนการ
เลย
ผม
ทำงาน
พี่อย่า
ไม่ได้
ไม่เป็นไร
พูดหนูไม่ได้
ก่อกวนนะ
ไม่เป็นไร
ก่อกวนหนูให้ผลเยี่ยมพี่ไปแล้ว
ไม่เป็นไร
คือเราให้ความร่วมมือไปแล้ว
ไม่เป็นไร ถ่ายไว้ขณะเขาเดินลงไปถ่ายไว้
เชิญผ่านค่ะ
ขณะเขาลงไปถนนถ่ายไว้
เรากำลังเดินไปดูป้ายเฉย
เนี่ยหนูเป็นประชาชนเนี่ย หนูเป็นประชาชนหนูต้องเรียกเนี่ย ตัว
นี่แหละครับ ด่าน เราเยี่ยวไปแล้ว วิรัต
เป็นไง ครบทุกอย่าง
ไหนบอกด่านเลยครับด่านตรวจยาเสพติดใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ตรวจยาเสพติดเนาะ
ครับผม
อันนี้ชื่อ วิรัต
ครับ
นะครับ
หัวหน้าด่านผมคือพันตำรวจตรีวิรัตเมื่อกี้ครับที่คุยอยู่
เขาอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผมอยู่เมื่อกี้ที่คุยกันอยู่นี่แหละ เนาะ เนี่ยเรา ทะเลาะกันอยู่เถียงกันอยู่ไม่ให้ความร่วมมือกันอยู่มันก็เสียเวลาเปล่า
คือ ผมให้ความร่วมมือไปแล้วนะหัวหน้า
ๆว่าคือตัวเนี้ยผมอยากให้พี่ช่วยแบบให้มันจบๆไปก็คือไปเยี่ยวมันก็จบแล้ว
คือมันไม่ได้ขนาดนั้นพี่ใครจะมาเยี่ยวบ่อยขนาดนั้นผมต้องมีเวลา
ให้มันทำได้เราผู้ชายเราทำกันได้ แบ่งนิดเดียวเอามานิดเดียวก็จบแล้ว
ผมเยี่ยวให้ไปแล้วพี่
คือมันไม่ใช่ มันมีเหตุสงสัยอยู่ว่ามันไม่ใช่
แล้ว พี่เห็น
เยี่ยวน่ะมันจะต้องอุ่นคุณเข้าใจไหม เรียนมากันทั้งนั้นแหละ เขาถึงมาได้ขึ้นมาทำงานกันอยู่อ่ะ
นี่เขาพกมา ไม่เป็นไรผมจับเวลาอยู่ไม่เป็นไร
เยี่ยวไปแล้วใช่ไหม
เยี่ยวไปแล้ว
เขาเยี่ยวไปแล้วพี่
ไม่เป็นไรผมจับเวลาอยู่ไม่เป็นไรผมบอกแล้วว่าเยี่ยวคุณพกมาแค่นั้นแหละ ผมให้คุณเยี่ยวใหม่คุณไม่เยี่ยวไม่เป็นไร
หนูอยากรู้จังเลยเนี่ยหนูไม่เดินทางการจราจร
นี่นะครับหาว่าผมเยี่ยวพกมานะครับผม
ทางอะไรเนี่ยทำไมไม่โบกทุกคันน่ะ ตรวจยังไงตรวจเพื่อความลำเอียงเหรอคะหรือว่ายังไงหนูอำนาจอะไรอ่ะหนูไม่เข้าใจเนี่ย
เดี๋ยวพอนั้นเราก็ ใช้ไป
ไม่เป็นไรครับจะพูดอะไรพูดเลยพูดเลยไม่เป็นไร
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเราจะ อีกที
พี่อย่าบอกว่าหนูก่อกวน
ก่อกวนเลยนะครับ
ผมบอกลูกน้องแล้วบอกว่าไม่ต้องเรียกรถเข้ามาเพราะว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ทำงานไม่ได้เพราะว่ามีประชาชนสองคนเข้ามาก่อกวนการทำงาน
คือผมให้ความร่วมมือไปแล้วนะหัวหน้า
พี่อย่ามาบอกว่าหนูก่อกวน
ผมไม่เป็นไรคุณไปเสพได้
หนูไม่ได้ก่อกวนพี่
น้องพูดถูกก็พูดไป
แต่ผมจะบันทึกจับข้อหานี้ไม่เป็นไร ถ้าคุณยังไม่ให้ความร่วมมือไม่เป็นไรคุณไปเสพได้แล้วคุณไปเสพไปสู้เอาในศาลเนาะเดี๋ยวผมจะจับข้อหานี้คุณแต่ตอนนี้ผมบันทึกเวลาไว้อยู่
ก่อกวนอะไรพี่เนี่ย ข้อหาอะไร พี่ไม่มีบัตรตรวจหนูเนี่ยหนูจะให้พี่ตรวจเลย
ก็ไม่เป็นไรคุณบอกว่าผมไม่มีบัตรไม่เป็นไรแต่ผมแสดงคุณแล้วไม่เป็นไร
บัตรปปสแล้วไปตรวจเรียกตรวจเยี่ยวใครก็ได้เหรอคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรถ้าคุณบอกว่าผมทำไม่ถูกต้องเดี๋ยวผมก็ไปสู้ที่ศาลเอาผมบันทึกไว้อยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะทุกอย่าง
ค่ะ
โอเค
คุณวิรัต
ครับแน่นอนแน่นอน ผมจะว่าคุณมาเจตนาก่อกวนไม่ให้ความร่วมมือก็ไม่
หนูไม่ได้เจตนาก่อกวนพี่
คือเราให้ความร่วมมือไปแล้วรอบนึงนะครับ
เป็นไรครับคุณไปเสพในศาลได้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรคุณไปเสพที่ศาลได้ไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่เบื้องต้นผมจะจับคุณข้อหานี้ผมบอกแค่นั้นแหละ
ข้อหาอะไรจับหนูเนี่ย หนูบอกพี่ว่าหนูไม่ได้ ขัดขวางความร่วมมือของพี่อะไรทั้งสิ้นหนูให้ผล ตรวจไปแล้วเขาให้พี่ไปแล้ว
ผลตรวจมันไม่ใช่ ผลตรวจคือเยี่ยวคนของคุณพกมาผมบอกแค่นั้นถ้าคุณบริสุทธิ์ใจไม่มีอะไรคุณเยี่ยวใหม่แล้วก็ให้เจ้าที่ตรวจใหม่แค่นั้นเองจบ
แล้ว
แต่คุณไม่ยอมเยี่ยวใหม่แค่นี้ผมก็สงสัยแล้วว่าสิ่งที่คุณพกมามัน
เราไปขึ้นอันนี้ไม่ทันทำไงเนี่ย
คือมันมีเหตุสงสัยแล้วนะพี่ทีนี้น่ะพี่ต้องให้ความร่วมมือแล้ว
มีเจตนาแอบแฝงแค่นั้นเอง
ไม่งั้นน่ะพี่เขาไปเครื่องไม่ทันแต่ถ้าพี่เนี่ยช่วยปัสสาวะมาแป๊บเดียว
ถ้าหนูไม่ทันพี่พวกพี่ชดเชยแล้วกัน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรถ้าคุณเสียหายอะไรคุณฟ้องมาได้ไม่เป็นไรครับ
ค่อยไปฟ้องกันก็ได้ค่อยไปฟ้องกันก็ได้นะครับถ้าเรียกร้องค่าเสียหายเพราะว่า
การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ถ้าคุณเสียหายอะไรคุณฟ้องได้ไม่เป็นไร
ทางนี้เองไม่ยอมให้ความร่วมมือเอง นะครับ
เขาบอกว่าเขาให้พี่ไปแล้ว
มันไม่ใช่ ลองดูเดี๋ยวพี่มาดูดิพี่นะพี่มาดูแล้วเดี๋ยวให้เขาเยี่ยวใหม่
คุณไม่เห็นใจคุณไปดูกับเจ้าที่เลยคุณไปดูกับเจ้าที่เลย
พี่จะได้เป็นพยานเลยจะได้รู้เลยว่าจริงไม่จริง
ตอนนี้พี่ต้องการอะไร
นะ
ต้องการปัสสาวะใหม่อีกรอบนึงครับ
ให้เขาปัสสาวะอีกรอบหนึ่งแค่นั้นเอง
เท่าไหร่ก็ได้
แต่เขาไม่ยอมปัสสาวะแค่นี้เอง
ว่ากันไป ผมปัสสาวะไปแล้วผมเยี่ยวให้ไปแล้ว
เขาไม่ยอมปัสสาวะแค่นั้นเอง ไม่เป็นไรผมรอคุณได้ผมให้เวลาคุณครึ่งชั่วโมง
เอาอย่างเงี้ยถ้าเขาปัสสาวะให้พี่ละ ถ้าเขาปัสสาวะให้แล้ว
ครับ ผมก็ตรวจตาม
หนู
ตรวจยัง
ขั้นตอน
ก็รีบ
ครับอ่ะทำไมไม่ตรวจอ่ะ
ผมก็ตรวจตามขั้นตอนส่วน
ฮะ
เอา
คุณจะปฏิเสธว่าไม่ได้เสพมาหรือยังไงอันนั้นอีกทีตอนนี้ผมยังไม่ได้ว่าคุณเสพนะ
ใช่
แต่ผมขอร้องให้คุณตรวจแค่นั้นเอง
ถ้าตรวจแล้วหนูรีบแล้วหนูเอาตัวเขาไปก่อนได้ไหม
ตรวจแล้วตรวจ ก็ได้ ขออย่างเดียวคือขอให้
คือขอให้ผลเขาเป็นลบ
ปัสสาวะมาใหม่เสร็จแล้วให้ผมตรวจเสร็จแล้วผมก็ให้คุณเดินทาง
นะครับ
โอเค
ไม่ใช่ว่าจะจับเนี่ยยังไม่จับเรายังไม่ผิดอะไร
ผมไม่ได้ว่าผมจับนะ
โอเคโอเค
นะครับ
เขายังไม่ได้ผิดอะไรตอนนี้เพียงแต่ว่าเขายังไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าพนักงานแค่นั้นเอง
เอาเงี้ยถ้าเขาเยี่ยวแล้วหนูขอให้เขาพาหนูไปก่อนได้ไหม
ก็ได้
ได้ครับ
แล้วพี่ค่อยส่งผลอะไรไปตาม
ก็ถูกต้อง
ทีหลัง
ได้ครับได้
ไงครับขั้นตอนมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ได้เดี๋ยวเยี่ยวให้เดี๋ยวเยี่ยวให้เฮ้ย
ไป
แต่เบื้องต้นนี่ผมยังไม่ได้ตรวจ
งั้นค่อยว่ากันทีหลัง
เยี่ยว
เลยผมยังไม่ได้ตรวจเลยเขาไม่ยอมให้ตรวจให้ผมเลยเขาไม่ยอมเย้ยผมตรวจ
ไปเยี่ยว
นี่ไงผมถึงบอกว่าคุณไม่ให้ความร่วมมือ
เดี๋ยวผมเยี่ยวให้เดี๋ยวผมเยี่ยวให้แต่ผมไม่ได้
เดี๋ยวให้เขาเยี่ยวให้
งั้นคุณก็เยี่ยวไงครับผม
เต็มใจนะ
แล้วเขาต้องรีบไปส่งหนู
ก็อธิบายแล้ว
ครับครับครับ
ครับเข้าใจ
แต่ผมไม่ได้เต็มใจนะ
ไม่เป็นไรเต็มใจไม่เต็มใจไม่เป็นไรครับ
เพราะผมเยี่ยวไปแล้วผมให้ขั้วละมือไปแล้วไง
คุณเยี่ยวได้อีกนิดนึงคุณก็เยี่ยว
ได้ มา
แล้วทีเนี้ยให้พี่ส่งไป
ได้แล้ว
ครับผม
แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวจะแพ็คให้ดูต่อหน้าต่อตากันเลยครับ
หนูไม่ต้องการดูคือหนูรีบรีบไปเยี่ยวให้เขาแล้วก็
อย่างเนี้ยอ่ะโอเคไปเดี๋ยวพี่ผู้ชาย
เพราะว่าพฤติการ
พี่ส่งผลไป
ว่าหน่อย
เดี๋ยวผมเยี่ยวให้
คุณผมสงสัยผม
ครับผม
แต่ผมไม่ได้เต็มใจนะ
อธิบายคุณแล้ว ไม่เป็นไรคุณไม่เต็มใจไม่เป็นไรแต่ผมปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องแค่นั้นเอง
ผมเยี่ยวไปแล้ว
นะครับถ้าคุณบอกว่าคุณเสียหายฟ้องร้องผมได้
พี่เอางี้เดี๋ยวหนูขอถามก่อน
ผมอธิบายคุณแล้ว
เพราะหนูจะไม่ทัน ให้เขาเยี่ยวแล้วก็
ครับ
ใช่ไงครับ
พี่ตรวจแล้วก็ส่งผลไป
แล้วเดี๋ยว
ใช่ไงครับผมก็ต้องทำแบบนั้นอยู่แล้ว
ใช่ครับ จุ่มแป๊บเดียวเองจุ่มแป๊บเดียวเองไม่เกิน 2 นาที
แต่เบื้องต้นคือเขายังไม่เยี่ยวเลย
ไป เยี่ยว
ใครรับผิดชอบ
ก็ผมนี่ไงผมหัวหน้าด่านผมรับผิดชอบ
ถ้า โอเคโอเค
คุณวิรัตคุณวิรัต
อยู่แล้วใช่
ใช่ครับหัวหน้าด่าน
ผมรับผิดชอบอยู่แล้วผม
มีชั้นบังคับบัญชาครบ
ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนี้
ไม่ต้องห่วงด่านนี้
ผมอธิบายคุณแล้ว
ไปเยี่ยวไปเยี่ยวเร็วๆ
คุณไม่ยอมเข้าใจเอง
ไปเยี่ยวแล้วก็ค่อยส่งอะไรตามตูดไป
แค่นั้นแหละ
ใครจะมาเยี่ยวได้บ่อยขนาดนั้น
ไปเยี่ยวแล้วก็
คุณบอกว่าคุณเสียเวลาแต่คุณไม่ยอมเยี่ยว
คือเราเยี่ยวไปแล้วเราอันนี้เราคือเราเสียเวลาแล้วตรงเนี้ย
คุณจะมาโทษการทำงานของเจ้าหน้าที่มันไม่ใช่ ทุกคนเขาเยี่ยวเขาไปหมดแล้ว
เอาทำไมพี่ไม่เรียกเขาตรวจล่ะ
เอาผมบอกแล้วไงว่าผมทำงานไม่สะดวกผมถือว่าคุณมาเจตนาก่อกวน
ดุลพินิจ ดุลพินิจ หนูไม่ได้จะทำ
ไม่ก่อกวนคุณก็ต้องถอยมา แล้วก็ให้คนของคุณเยี่ยวให้เจ้าหน้าที่ตรวจแค่นั้นเอง
ไปเยี่ยวไปเยี่ยวไปเยี่ยวแล้วก็เขาตรวจแล้วก็อะไรค่อยส่งไปเนี่ยเขาจะไม่ทันไง
ก็แค่นั้นเอง อย่างอื่นผมไม่ได้ว่าอะไรเลย
เดี๋ยว
ผมยังไม่ได้ว่าคนของคุณเสพด้วยซ้ำไปตอนนี้เพราะผมยังไม่ได้ตรวจเขาเลย
เสพหรืออะไรหนูไม่สนหรอกหนูรีบมากเลยเนี่ย
รีบคุณก็ต้องบอกคนของคุณเนี่ยเขาเยี่ยวว่าตำรวจตรวจ
เขาบอก
ไม่งั้นคืนนี้เขาก็ไม่ได้ไปอยู่แล้ว
หนูเขาบอกหนูว่าไม่
เอากักได้กักดิ
เพราะผมยืนยันแล้วไงว่าเยี่ยวที่เขาให้มามันเป็นเยี่ยวที่เขาพกมา มันไม่ใช่เยี่ยวที่ออกมาใหม่ๆ
เอาเงี้ยหนูถามว่าถ้าหนูให้เขาเยี่ยวปุ๊บแล้ว พี่ค่อยส่งผมไปตามหลัง
เอ้าผม
ยังไงอะไรยังไง
ก็ใช่ไงครับผมก็ต้องให้ไป
หนูรับผิดชอบให้ได้แต่หนูต้องตามหลัง
ใช่แต่เบื้องต้นคุณตรวจเยี่ยวอยู่ตรวจแค่นั้นเอง
เดี๋ยว
ผมก็ให้คุณเดินทางอยู่แล้วถ้าเขาปฏิเสธน่ะถ้าเขาตรวจพบเบื้องต้นอ่ะผมทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นขั้นตอนอยู่แล้ว
เอาเบื้องต้น
นี่คือตรวจเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่ ผมทำงานร่วมกับปปสผมรู้
หนูรู้พี่
นั่นแหละ
หนูก็ถามพี่ว่ารถส่วนบุคคลใครตรวจได้บ้าง
ผมก็อธิบายคุณแล้วว่ารถส่วนบุคคล
ไม่ใช่ว่าปปสจะควักใครจอดได้ตรวจได้ทุกคนใช่เหรอพี่
ไม่ใช่ รถส่วนบุคคลในทางสาธารณะเจ้าหน้าที่
อันนี้ไม่ใช่ทางสาธารณะหรอ
คุณฟังผมสิครับในทางสาธารณะ รถส่วนบุคคลเจ้าหน้าที่ใช้ดุลพินิจในการเรียกตรวจได้
ค่ะ
เอาละเดี๋ยวเยี่ยวให้เอาละปิงปิง
นี่ไงก็ถึงใช้ดุลพินิจเรียกตรวจรถคุณไง เข้าใจไหมครับ
เดี๋ยวเขาเยี่ยวเอง
ไปเยี่ยว
ก็แค่นั้นแหละ
ค่อยส่งผลไปอะไรยังไงเร็วๆ
ก็รอเยี่ยวอยู่